ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ghost Soul M นะครับ ก็ตอนนี้เกมเปิดอยู่ที่เกาหลีเรียบร้อยนะครับ ก็ช่องทางตอนนี้ก็อาจจะดาวน์โหลดยากสักนิดนึงหมีก็เลยขออนุญาตมาบอกวิธีการดาวน์โหลดสำหรับ Ghost Soul M นะครับ แบบไม่ยากมากนะครับ วิธีการแรกก็คือเพื่อนๆต้องมี UgPhone ก่อน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะไม่มี UgPhone ก็แค่ดาวน์โหลดนะครับ ก็วันละแค่8.50 บาทถึง9บาทเองนะครับ ก็ถ้าเกิดใครคิดว่าอาจจะไม่ชอบก็ลองโหลดดูอย่างน้อยวันหนึ่งเสียแค่9บาทก็เราก็ได้ลองเกมไปเลยดีกว่าใช่ไหมครับ ต่อไปไปส่วนการดาวน์โหลด ถ้าเราดาวน์โหลดปกติจาก Game Center เนี่ย Google Play มันไม่รับนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องมี 2 โปรแกรมที่จะต้องโหลดก็คือ OVPN Spider ตรงซ้ายล่างเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นในส่วนโปรแกรมขวาล่าง One Store เพื่อนๆเห็นเลข1ไหมครับ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดใน Tool Center ต้องดาวน์โหลด 2 ตัวนี้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปกด OVPN Spider เนี่ยย้ายไปที่เกาหลีแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันจะดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นกดที่ Tool Center แล้วก็ดาวน์โหลด OVPN Spider ครับ แล้วก็เป็นในส่วน One Store ให้เสร็จก่อน OVPN นะครับ นี่โปรแกรม 1 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นในส่วน One Store แต่ว่าของหมีเปลี่ยนเป็นเกาหลีไปแล้วไง มันก็อาจจะไม่ขึ้นนะครับ เห็นป่ะไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ก่อนจะไปเปลี่ยนเป็นIP เป็นเกาหลีเนี่ย เพื่อนๆดาวน์โหลดก่อนนะครับ หลังจากเพื่อนๆดาวน์โหลด2ตัวนี้เสร็จแล้ววิธีการใช้งานทำไงก็กดที่ OVPN Spider เลยครับ แล้วก็กระโดดมาที่ KR เพราะว่าGhost Soul มันอยู่ที่เกาหลีถูกไหมครับ เราก็มาที่เกาหลีเลยครับหรือเมื่อจะกดแป้นขยาย search ก็ได้ครับ เห็นนะ เราก็ดูตัวที่มันเขียนว่า ping เนี่ย MS น้อยสุดเราก็กดไปที่ตัวนั้นเลยครับ แล้วก็กดตกลง อันนี้หมีเลือกเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นทำไงก็กลับมาที่โปรแกรมคำว่าOne Store ขวาล่างเลยครับ หลังจากเข้ามาเสร็จก็เดี๋ยวหมีจะพิมพ์ชื่อของเกมไว้นะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะใส่ไม่ได้ นี่กดอันที่ 4 นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็พิมพ์ใส่เลย แต่ของหมีวางไม่ได้นะครับ แต่หมีก็หาวิธีเอานะ แต่บางคนก็วางได้นะครับ ถ้าวางได้ก็วางไปเลย เดี๋ยวหมีจะทิ้งชื่อเกมไว้นะครับ เสร็จแล้วทำไงก็เลื่อนลงมาเลยครับ เนี่ยของหมีเลื่อนลงมาจากข้างบนลงมานิดเดียวเองเนี่ยเพื่อนๆก็เลื่อนตามหมีไปได้เลยครับนี่เราจะเจอนะครับ Ghost Soul M เราก็กดเข้าไปเล่นเลยครับ เย่เย่เย่เดี๋ยวมีขออนุญาตมาบอกก่อนนะครับ ว่าคนไทยเล่นเซฟไหนเยอะก่อนคำถามแรกเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแปะให้ดูก่อนเลยครับ นี่คนไทยเล่นเซฟนี้นะครับ ก็คือลั่นเหมยเจียงนะครับ แล้วก็เลือกข้อ 2 เลยครับ เห็นไหมลั่นเหมยเจียงนะครับ อันนี้คนไทยอยู่เยอะสำหรับใครที่อยากจะขาย M เกมนี้ขาย M ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ก็มันก็สร้างเงินบาทเหมือนสมัยตอน PC นะ ต่อไปอาชีพที่คนนิยมคือนักพจน์พัดอันนี้มีเล่นนักพจน์พัดนะครับแล้วก็ลองมาเป็นจอมยุทธดาบแล้วก็นินจาปอกแขนแต่จะบอกว่าจริงๆเกมนี้มันเล่นได้หมดแหละแต่คืออาชีพที่หมีบอกมันก็จะเล่นง่ายสุดแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวมีให้ดูนะไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงตกปลาแบบ PC และแบบมือถือภาพโคตรสมจริงถอดแบบออกมาจาก PC เลยเพราะฉะนั้นระบบทุกอย่างแทบจะ PC 90% เลยครับเพราะฉะนั้นอารมณ์เหมือนโยกังเลยที่บอกอะถอดแบบมาจาก PC แต่ว่าอันนี้เหมือนจริงเลยนะก็สามารถเล่นได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าชอบ Ghost Online มาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนแบบโอ้โหชัดๆเลยนะแบบ 90% แบบนิ่งๆมาเลยเกมนี้จะเป็นเกมที่ส่วนตัวคิดว่าทำออกมาได้ดีเหมือนต้นฉบับมากที่สุดแล้วก็อันนี้ตามที่เขาบอกกันนะครับ ต่อไปเป็นส่วน5อาชีพ5อาชีพ เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกให้ฟังนะครับ5อาชีพไหนง่ายสุดก็เน้น skill หมู่กันเลยก็คือพดเล่นพัดนะครับอาธรรมอันนี้ skill หมู่เยอะแรงสุดหรือว่าจะเป็นในส่วนไม้เท้าก็ธรรมะเลือกเอานะครับสำหรับพัดนะต่อไปในส่วน อีกอาชีพหนึ่งเวลไวก็เป็นในส่วนนินจาปอกแขนสาย skill หมู่อันนี้ก็เก็บเวลไวแล้วก็เป็นในส่วน หลักๆจริงๆก็คือ2อาชีพนี้แหละที่ไวสุดแล้วแต่ว่าอย่างที่หมีบอกเราสามารถเล่นได้ทุกอาชีพแล้วแต่เราเลยครับเราอยากลองอะไรเราก็เล่นนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนค่า status นะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูทุกอาชีพเลยเพราะว่านี่คนถามมาเยอะนะครับ นินจาอัพสติ3ปาน1นะครับจอมพลังอัพพลัง3ปาน1นะครับแล้วก็เป็นในส่วนพจน์อัพปัญญา3ปาน1นะครับแล้วก็เป็นในส่วนจอมยุทธสติ3ปาน1แล้วก็มือปราบก็สติ3ปาน1แค่นี้ครับเรียบร้อยสำหรับคนถามเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้ status เราอัพมั่วเดี๋ยวมันไม่เก่งนะถูกไหมครับ ต่อไปเป็นในส่วนค่า status ต่างๆนะเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะให้ดูเลยนะครับค่า strength คือได้เลือด HP และพลังโจมตีต่ำสุดค่าปาน Con ได้เลือด HP และพลังป้องกันค่าสติได้ Dex ได้พลังโจมตี แล้วก็พลังโจมตีเวทสูงสุดด้วยนะครับแล้วก็ INT ได้ปัญญาได้ mana MP แล้วก็โจมตีเวทจะได้น้อยกว่าค่า Dex นะครับแค่นี้เอง ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจค่า status แล้วก็การอัพ status มันก็จะง่ายแล้วถูกไหมครับ ต่อไปก็อันนี้คือมีรีวิวระบบเกมเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆสามารถที่จะ ลองไปเล่นได้เดี๋ยวก่อนอาธรรมกับธรรมะต่างกันยังไงใช่ไหมเดี๋ยวมีคนถาม เหมือนโยกังเลยครับ ระบบ skill ต่างกันหนึ่งต่อไปเป็นระบบในอนาคตที่ยังไม่มาคือสงครามฝ่ายก็เหมือนโยกังเลยอ่ะยกพวกตีกัน ใครอยู่ธรรมะก็ซัดกับอาธรรมอาธรรมก็ซัดกับธรรมะแต่ถ้าถามว่าคนไทยเล่นอะไรมากสุดหมีบอกเลยว่าอาธรรมแน่นอนพูดจริงๆ ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนการใช้งาน UgPhone อันสุดท้ายแล้วกดยังไงใช่ไหมครับสมมุติเราจะบอทแล้วเราก็กด auto ขวากลางเพื่อนเห็นไหมเห็นไหมที่เป็น auto เขียวๆตอนนี้แล้วตัวละครก็จะไปตีของมันเองเลยครับสบายๆใสๆตอนนี้หมียังไม่มี skill เลยมั้งเนี่ยแค่แต่พัดมันโอ้โหสบายจริงๆเลยโหหวดหวดหวดตายหมดโอ้โห แค่นี้ครับเห็นไหมหลังจากที่เพื่อนๆดูแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมจะบอทตรงนี้แหละครับ10วันไปเลยอะไรอย่างนี้ก็กดตรงซ้ายบนนะครับเห็นไหมเป็นรูปเขียวๆเสร็จแล้วเพื่อนๆกดลูกศรตรงข้างๆ Cloud Phone แอปมันก็จะเด้งออกมาแค่นี้ครับมันก็จะทำงานของมันเลย24ชั่วโมงแล้วตอนนี้ทาง UgPhone มี ราคาแพ็คที่ลด 50% เยอะนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆกล่าวว่าจะเล่นแบบไม่ lag เลยหมีแนะนำให้ SVIP ซึ่งหมีก็เล่นอยู่ไม่ lag เลยครับเล่นสบายลื่นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนราคา UAP มันก็ตกวันละ8บาทมันก็ต้องมี lag ตามราคาอันนี้เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาแบบว่าไม่ lag เลยหมีแนะนำ SVIP เพราะหมีใช้จริงไงเนี่ยหมีใช้กี่จอเนี่ยทุกเกมอ่ะเปิดให้ดูเลยเห็นไหม ถ้ามัน lag หมีก็บอกว่า lag นะแต่ว่าอันนี้มันไม่ lag หมีก็บอกว่าไม่ lag SVIP ยังไม่ lag แต่ถ้า U ก็ lag แน่นอน <laughs> อันนี้พูดตรงๆ ก็ในส่วนราคาตามมันก็คุณภาพตามราคาถูกไหมครับประมาณนี้ อ่ะเอาเป็นว่าขอให้คนเล่นเกม Ghost Soul M อย่างมีความสุขนะครับเกมนี้สามารถขายบาทได้นะแต่มียังไม่ขอบอกวิธีนะเกมเพิ่งเปิดให้บอกเขาเหรอ <laughs> จะรีบขายกันไปไหนวะเพื่อนแต่ถ้าอยากให้หมีเฉลยวิธีทำบาทก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวหมีจัดให้ก็เหมือนโยกังทุกเกมหมีก็ มีสามารถบอกได้หมดอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับอย่าลืมโหลด UgPhone ด้วยเด้อ